สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับลุงเช่นเคยกับพัสดุที่ลุงอยากจะแกะนะครับ เป็นพัสดุจาก eBay เช่นเคยนะฮะ แน่นอนลุงมีพัสดุจาก eBay ทีไรเด็กๆก็จะชอบเข้ามาดู แล้วก็ให้การต้อนรับกันอย่างดีเลยนะฮะ ส่งมาถึงลุงลุงรีวิวของเล่นอ่าเรามาแกะกันเลยแล้วกัน ส่งมาจากสิงคโปร์มาจากจีนไปสิงคโปร์แล้วก็มาที่ไทยอ่าเด็กๆ แต่ลุงคิดว่าแกะดีไหม หรือจะให้ใครช่วย อ๋อลุงนึกออกละลุงคิดถึงสองคนที่เป็น channel ที่ดังที่สุดในประเทศไทยนะตอนนี้ ลุงว่าส่งไปให้เขารีวิวให้เราเลยดีกว่า ไป
เฮ้ย นี่คืออะไรน้องฟิว
จากช่อง
ลุงรีวิวของเล่นนะคะ
ลุงรีวิว
ก็คือช่องลุงรีวิวของเล่นนะคะ แต่ว่าฟิล์มไม่รู้เหมือนกันว่าด้านในคืออะไร เดี๋ยวฟิล์มกับฟิวนะคะ ก็ต้องมาลุ้นว่าลุงรีวิวของเล่นส่งอะไรมาให้ฟิล์มกับฟิวกันนะคะ
ลุงรีวิวของเล่น ก็น่าจะมีของเล่นเยอะแล้วสิ ก็แปลว่า
เอ้ย เอ้ย
น้องฟิวเป็นเด็กน้องฟิวขอนะ
พี่ก็เด็กนะ เด็กหญิง <laughs> นี่นะคะคือของที่ช่องลุงรีวิวของเล่นนะคะ
นี่
ส่งมาให้ค่ะ เดี๋ยวมาแกะกันเลยค่ะ
ฟิล์มกับฟิล์มนะคะก็ติดตามช่องลุงรีวิวอยู่นะคะ เพราะว่าของเล่นเยอะที่สุดเลย
คือแบบว่าของเล่นแปลกๆนี้นะคะ คือฟิล์มก็ชอบมากเลยจากช่องลุงรีวิวของเล่นนะคะ เพราะว่าเขาลงเยอะมาก คืออะไรน้องฟิว
ให้ดูไม่ให้ดู
เอ้า พี่ต้องได้ดูสิ
โอ้ย
โอ้ย หุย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 หมดยังน้องฟิว หมดแล้ว
มาแล้ว
ตอนนี้นะคะฟิล์มกับฟิวแกะออกมาแล้วนะคะ ก็เป็นม้าโพนี่นะคะ ที่ชื่อว่าลิลลี่ค่ะ ก็เป็นชื่อของดอกไม้นะคะ เพราะว่าตัวม้าโพนี่ชิ้นนี้ก็จะเป็น
ดอกไม้ลิลลี
ดอกไม้ลิลลี่นะค่ะ ผมนะคะ สีเหลืองทองค่ะ ตัวก็เป็นสีออกชมพูม่วงๆนะคะ
จะ
และตรง cutie mark ก็เป็นรูปดอกไม้ลิลลี่ค่ะ
ดอกไม้ลิลลี่สีขาว
ก็จะมีทั้งหมดสามดอกนะคะ และที่เหลือก็จะเป็นลายค่ะ และตรงขาด้านหน้านะคะ จะมีรูปหัวใจแล้วก็สูงขึ้นไปเป็นรูปดอกไม้ลิลลี่นะคะ
สูงขึ้นไป
ก็คือตัวนี้จะเน้นเป็นดอกลิลลี่นะคะ
เฮีย
มีลายเส้นตรงขาด้วยนะคะ ข้างนี้ก็จะเขียนว่า My Little Pony ค่ะ เป็นโลโก้เลยนะคะ
ถ้าอย่างนี้นะคะเพื่อนๆเห็นไม่ชัดแน่เลยเดี๋ยวฟินกับฟินนะคะจะให้ดูใกล้ๆแล้วค่ะ
เดี๋ยวฟิล์มนะคะจะให้ดูค่ะ ตัวนี้นะคะจะผมสีเหลืองทองค่ะ ตัวสีชมพูม่วงๆนะคะ แล้วก็ลายด้านข้างก็จะเป็นดอกลิลลี่ค่ะ แล้วก็จะมีจุดสีเหลือง มีเหมือนหญ้านะคะ เป็นใบไม้
ใช่จ้ะ
แล้วก็จะมีหัวใจด้วยค่ะ และตรงหัวเขานะคะ ก็จะมีลายที่หน้าค่ะ มีทั้งหมดสองข้างนะคะ
สวยมากๆเลยค่ะ
หัวของเขานะคะจะหมุนได้ด้วยค่ะ น่ารักมากเลยนะคะ คือตัวนี้คือฟิล์มไม่เคยเห็นนะ เพิ่งมา search ดูเมื่อกี้แล้วคือแบบว่าตัวนี้น่ารักมาก
น้องเฟื่องเคยดูในการ์ตูนเคยเห็นตัวนี้นะ เมื่อก่อน
เคยเห็นผ่านๆ ขอบคุณลุงรีวิวของเล่นมากเลยนะคะ ที่ส่งม้าโพนี่ให้ฟิล์มกับฟิวค่ะ ฟิล์มกับฟิวนะคะ ชอบมากๆเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณลุงมากๆเลยนะคะ บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย